สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวพิมพลอยปิยธรรมาภรณ์
ผมนายชยศเจริญสติพงศ์ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้รอบขอบรั้วศิริราช รายการที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ และพาทุกท่านไปชมสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจ ทั้งในและนอกรั้วศิริราชค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือที่ชาวศิริราชและประชาชนผู้มารับบริการที่โรงพยาบาล ขนานพระนามว่าพระราชบิดา
ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการพัฒนาด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน และยังเป็นผู้ที่สร้างอาคารในโรงพยาบาลศิริราชหลาย ๆ หลังนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางหลังก็ยังถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ในอดีต สมัยที่โรงเรียนแพทย์เริ่มก่อตั้งในไทย เรายังไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์การเรียน วิชาความรู้ หรือสถานที่สำหรับศึกษาเล่าเรียน แต่มีสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่ง เดิมพระองค์ท่านศึกษาจบโรงเรียนนายร้อยและโรงเรียนนายเรือจากเยอรมัน แต่ทรงต้องการช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย ด้วยมีโอกาสได้ทอดพระเนตรเห็นผู้มารับบริการในโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งยังขาดเวชภัณฑ์ อุปกรณ์การแพทย์ รวมถึงแพทย์ที่มีอยู่ก็มีจำนวนน้อย ดูแลผู้ป่วยไม่ทั่วถึง อีกทั้งโรงพยาบาลยังมีงบประมาณให้ใช้สอยน้อย ไม่ถึงระดับมาตรฐาน ทั้งการเรียนการสอนและการรักษาพยาบาล ทำให้ทรงนึกถึงประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ จึงทำให้ทรงตัดสินพระทัยจะเข้ามาช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุข เมื่อตกลงพระทัยแล้ว จึงต้องการเสด็จไปเรียนด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นวิชาเฉพาะเสียก่อน หลังจากนั้นจึงกลับมาช่วยพัฒนาด้านการแพทย์และโรงเรียนแพทย์ เพื่อจะสามารถทำงานให้ได้ผลจริงๆ เจ้าฟ้าพระองค์นั้นมีพระนามว่า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ หรือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก อย่างไรก็ตาม ระยะเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงงานด้านการแพทย์ เป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นมาก เนื่องจากพระองค์สวรรคตเมื่อพระชนมายุ สามสิบเจ็ด พรรษา แต่พระราชกรณียกิจที่ทรงงานในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ เพื่อนำอาจารย์แพทย์จากต่างประเทศเข้ามาสอนหนังสือ และพัฒนาหลักสูตรการเรียนแพทย์ พระราชทานทุนนักศึกษาแพทย์ไปศึกษาต่อ สนับสนุนงานวิจัย และพระราชทานทุนสร้างตึกสำหรับโรงพยาบาล เหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้รากฐานด้านวิชาแพทย์และสาธารณสุข ก้าวหน้ามาได้อย่างมั่นคงตามมาตรฐานระดับสากล จึงเป็นที่มาของการถวายสมัญญานามให้พระองค์ท่าน ว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ตึกหนึ่งนะคะ ซึ่งสมเด็จพระราชบิดาได้พระราชทานเงินสร้างขึ้นนะคะ นั่นก็คือตึกมหิดลบำเพ็ญค่ะ สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อเป็นหอผู้ป่วยศัลยกรรมชายค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะก็เป็นที่ทำการของศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิโรคมะเร็งนะคะ และมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลค่ะ
ครับศิริราชมูลนิธินะครับก็จะรับบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโดยเงินที่ได้เนี่ยเราก็จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาแพทย์ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับทุนการวิจัย หรือว่าจะเป็นการเอาไปซื้อยาหรือเครื่องมือแพทย์ที่จำเป็นในการใช้งานตลอดจนเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อพัฒนาบริการของเราตอบสนองผู้ป่วยให้ดีที่สุดนะครับ ตึกมหิดลบำเพ็ญนะครับจะมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับอาจารย์คนสำคัญของศิริราชก็คือศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์สัญใจแสงวิเชียรเพื่อขอให้ท่านช่วยให้ความรู้กับเรื่องของตึกหลังนี้กับเรานะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์สัญใจแสงวิเชียรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ครับวันนี้จะมารบกวนขอความรู้อาจารย์เรื่องเกี่ยวกับตึกมหิดลบำเพ็ญครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเรื่องราวของตึกนี้ให้ฟังสักหน่อยครับ
ครับ ครับ แนวของตึกผู้ป่วยหลังแรกเนี่ยคือตึกหลังนี้ นะครับ ตึกหลังนี้เป็นตึกผู้ป่วยมาตรฐานหลังแรกซึ่งไม่ได้ออกเงินโดยรัฐบาลไทยซึ่งเป็นคู่สัญญา ก็เป็นตึกที่มีรูปร่างยาวเป็นแบบที่ที่เป็นที่นิยมของ เอ่อ วอร์ดผู้ป่วย ในสมัยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เจ็ด หกสิบแปด นะครับ ในปี สองสี่เจ็ดสอง สมเด็จพระบรมราชชนก สิ้นพระชนม์ หลังจากนั้น คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ขอพระราชทาน พระนามของสมเด็จพระบรมราชชนกมาตั้งเป็นชื่อของตึกก็ได้รับพระราชทานชื่อว่ามหิดลบำเพ็ญนะครับ ตึกหลังนี้เนี่ยก็เป็นตึกแรกที่ใช้งานหนักที่สุดเพราะว่ายิ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองผู้ป่วยมากขึ้น หลังสงครามผู้ป่วยก็มากขึ้นอีก ก็จำเป็นที่จะต้องเอา ฝาผนังมาปิดที่ ตรงที่เป็นระเบียง แล้วก็สามารถที่จะรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นได้อีก แถวหนึ่งก็อีกสิบสองคนจากบอร์ดที่เตรียมไว้ยี่สิบสี่เตียงก็เป็นสามสิบหกเตียง เท่านั้นยังไม่พอ ก็ต้องเอาเตียงเล็กแทรกเข้าไปในเตียงใหญ่ผลสุดท้าย ก็คือต้องรื้อหลังคาออก สร้างตึกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเป็นตึกสามชั้นนะฮะ พอถึงปี สองพันห้าร้อย ตึกสองชั้นที่เห็นนี่ก็จะกลายเป็นสามชั้นแล้วก็ผู้ป่วยก็มากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะ ตึกมหิดลบำเพ็ญชั้นสามซึ่งเป็นที่สำหรับผู้ป่วย Emergency ผู้ป่วย ฉุกเฉินที่จะต้องผ่าตัด
เป็นยังไงบ้างครับ เราได้ฟังเรื่องของสมเด็จพระราชบิดา และเรื่องตึกมหิดลบำเพ็ญจากอาจารย์สันใจแล้ว เรารู้สึกได้เลยว่าท่านเนี่ยมีส่วนสำคัญในการพัฒนาการแพทย์ และสาธารณสุขในประเทศไทยให้มีรากฐานที่มั่นคงมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะและทำให้เรามีบุคลากรด้านการแพทย์ที่เก่งๆหลายท่านนะคะที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้นะคะในยามที่เกิดปัญหาด้านสาธารณสุขค่ะ
ครับท่านผู้ชม และวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี ถือเป็นวันมหิดล ศิริราชจะจัดงานรำลึกพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระราชบิดาที่มีต่อการแพทย์ และมีกิจกรรมต่างๆ โดยมีหน่วยงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขมาวางพวงมาลาสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระราชบิดา จัดปาฐกถาและรับบริจาคเพื่อรับธงวันมหิดล โดยจะนำเงินส่วนนี้มาซื้ออุปกรณ์การแพทย์และช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาส
วันมหิดลจึงเป็นวันที่ชาวศิริราชทุกคนภูมิใจและสามารถตอบอย่างโปร่งใสได้ว่าเราไม่เคยทอดทิ้งผู้ป่วยยังคงสืบสานพระราชปณิธานในการรักษาผู้ป่วยโดยไม่เลือกยากดีมีจนค่ะ สำหรับตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ใดต่อไป
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรรอบรั้วศิริราช คอยติดตามชมกันนะครับ
สำหรับวันนี้จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ